ประเด็นหนึ่งนะครับที่ทนายเพิ่งพบมา หมาดๆเนี่ยนะครับกรณีที่เจ้าหนี้ให้ลูกหนี้กู้ยืมเงินเนี่ยนะครับจำนวน หลายแสนบาทเนี่ยนะครับต่อมาเนี่ยนะครับทางลูกหนี้ก็ไม่ใช้หนี้เจ้าหนี้ก็โมโหนี่นะครับก็มีการโพสต์ประจานนะครับกล่าวหาว่าลูกหนี้ดังกล่าวเป็นคนขี้โกงนะครับเป็นคนโกงไม่ยอมใช้หนี้ นะครับ เป็นคนหน้าด้านเป็นคนขี้โกงเนี่ยนะครับเป็นการกล่าวหา ลูกหนี้โดยการโพสต์ประจานทาง Facebook เนี่ยนะครับทั้ง Facebook ทั้ง ทั้ง ไลน์ เนี่ยนะครับก็มีการประจานกันแพร่หลายไปในสื่อ สังคมโซเชียลเนี่ยนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยนะครับทาง ลูกหนี้ก็ทราบข่าวก็มีการแจ้งความดำเนินคดีเนี่ยนะครับกับ เจ้าหนี้ข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ ซึ่ง ทนายนะครับก็ให้คำปรึกษากับเจ้าหนี้นะครับว่า ดูข้อความในการโพสต์ดังกล่าวแล้วเนี่ย เข้าเงื่อนไขพอดีเลยนะครับว่าเป็นการกระทำความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับก็ทนายก็แนะนำเลยนะครับให้มีการเจรจาไกล่เกลี่ยกันนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยนะครับการเจรจาไกล่เกลี่ยกันเนี่ยนะครับทางลูกหนี้ก็ถือโอกาสในช่วงนี้นะครับเสนอเนี่ยนะครับว่า คุณต้องยกหนี้เจ้าหนี้ต้องยกหนี้ให้แก่ลูกหนี้ถ้าไม่ยกหนี้ก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับ เจ้าหนี้ก็กลัวติดคุกนะครับก็ไม่มีไม่มีทางเลี่ยงเนี่ยนะครับก็ต้องยอมนะครับ ยอมยอมลดหนี้บางส่วนให้แก่ลูกหนี้ซึ่งลดให้จำนวนมากเลยนะครับฉะนั้นแล้วนะครับเป็นข้อเตือนใจ ระวังให้ดีนะครับการโพสต์ประจานบุคคลอื่นเนี่ยนะครับลงในสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลต่างๆเนี่ยนะครับ จะสุ่มเสี่ยงนะครับที่จะมีความผิดนะครับฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา นะครับซึ่ง โทษเนี่ยนะครับมีโทษถึงจำคุกและก็ปรับสูงมากนะครับ ลูกหนี้เดิมนะครับลูกหนี้เป็นหนี้นะครับต้องชำระแก่เจ้าหนี้นะครับซึ่งหนี้ดังกล่าวก็สามารถที่จะฟ้องร้องบังคับคดีทางแพ่งกันได้นะครับ แต่เมื่อเจ้าหนี้พลาดนะครับพลาดอย่างแรงเลยนะครับพลาดโดยการ ไป ลงสื่อ ออนไลน์ประจานลูกหนี้นะครับ นะครับเจ้าหนี้ก็จะมีความผิดนะครับทั้ง ผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็ผิดฐานหมิ่นประมาทในการโฆษณา ผิดตามพรบทวงหนี้นะครับ เจ้าหนี้ก็ตกที่นั่งลำบากเนี่ยนะครับหากไม่มีการเจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะติดคุกได้นะครับซึ่งทนายดูข้อความในการในโพสต์แล้วเนี่ยนะครับดูแล้วเนี่ยนะครับ มีโอกาสนะมีโอกาสสูงเนี่ยนะครับที่ศาลจะมีคำพิพากษาว่าเจ้าหนี้ผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับทนายจึงแนะนำเนี่ยนะครับให้มีการไกล่เกลี่ยกันเนี่ยนะครับก็มีการยอมลดหนี้ให้แก่ ลูกหนี้บางส่วนเพื่อแลกกับการที่ลูกหนี้ไม่ดำเนินคดีกับเจ้าหนี้นะครับ ก็เตือนด้วยนะครับ เป็นประเด็นที่สมควรจะระมัดระวังนะครับเพราะว่า ประเด็นดังกล่าวนี้นะครับกรณีดังกล่าวอย่างเช่นกรณีลักษณะคล้ายๆกับลักษณะอย่างนี้ในการโพสต์ด่าการโพสต์ประจานกันในสื่อออนไลน์ต่างๆนะครับจะมีความผิดตามกฎหมายนะครับ